การถ่ายวิดีโอในปัจจุบันนะครับก็ดูเป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วก็ได้รับความนิยมกันเป็นอย่างมากเลยครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยมีโทรศัพท์มือถือและมือถือสมัยนี้ครับสามารถถ่ายวิดีโอได้อย่างสวยงามกันเลยทีเดียวครับและเพื่อให้ทุกคนนะครับถ่ายวิดีโอได้อย่างดูดีวันนี้ผมจึงจะมาแนะนำนะครับห้าเทคนิคการถ่ายวิดีโอบนสมาร์ทโฟนให้สวยงามเหมือนมืออาชีพถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ เทคนิคแรกครับเรื่องของการตั้งค่าความละเอียดของการถ่ายวิดีโอสมาร์ทโฟนหลายรุ่นครับสามารถถ่ายวิดีโอที่ความละเอียดสูงได้ครับเช่น Full เอช ดี หรือ สี่ เค หรือเดี๋ยวนี้ครับไปถึง แปด เค เลยทีเดียวครับซึ่งช่วยให้ภาพเนี่ยสวยงามแล้วก็คมชัดมากยิ่งขึ้นอีกทั้งการถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงๆครับทำให้เราสามารถเลือก crop ซูมบางส่วนของภาพได้โดยไม่สูญเสียความละเอียดดังนั้นครับเราตั้งค่ากล้องแล้วเราเลือกความละเอียดสูงสุดที่สมาร์ทโฟนของคุณรองรับไปเลยครับเทคนิคที่สองครับเลือกใช้แสงจากธรรมชาติครับเพราะว่าแสงจากธรรมชาติเนี่ยนะครับทำให้ภาพเนี่ยมีชีวิตชีวามากกว่าแสงที่มาจากหลอดไฟครับพยายามถ่ายทำในเวลาที่มีแสงแดดพอดีครับเช่นช่วงเช้าหรือบ่ายแก่ๆเพื่อให้ได้แสงที่นุ่มนวลและสวยงามครับเทคนิคที่สามครับการจัดองค์ประกอบภาพครับลองใช้เทคนิคการแบ่งภาพเป็นสามส่วนหรือว่า Rule of Thirds ครับเพื่อให้ภาพดูมีมิติน่าสนใจมากขึ้นนะครับหลีกเลี่ยงการวางวัตถุสำคัญตรงกลางภาพพยายามจัดวางให้อยู่ใกล้จุดตัดของเส้นแบ่งนะครับ เทคนิคที่สี่ครับการใช้ขาตั้งกล้องนะครับเพื่อให้การถ่ายทำเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นแล้วก็เพื่อไม่ให้ภาพสั่นนั่นเองครับขาตั้งกล้องขนาดเล็กสำหรับสมาร์ทโฟนเนี่ยมีราคาไม่แพงแล้วก็พกพาสะดวกลองหาใช้กันดูนะครับ เทคนิคสุดท้ายครับคือการใช้แอปพลิเคชันปรับแต่งวิดีโอครับก็มีแอปพลิเคชันหลายตัวนะครับที่ใช้งานง่ายนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์นะครับให้เลือกสามารถใส่เข้าไปในวิดีโอทำให้ดูมืออาชีพมากยิ่งขึ้นด้วยครับเช่น Adobe Premiere Rush นะครับ iMovie CapCut หรือ KineMaster ครับลองโหลดมาใช้แล้วก็ปรับแต่งวิดีโอของคุณดูนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือห้าเทคนิคการถ่ายวิดีโอบนสมาร์ทโฟนให้สวยเหมือนมืออาชีพครับยังไงก็ลองนำไปปรับใช้นะครับในการถ่ายวิดีโอของคุณดูนะครับและถ้าใครนะครับกำลังหาโทรศัพท์หรือสมาร์ทโฟนที่ถ่ายวิดีโอสวยๆนะครับก็สามารถเลือกซื้อเลือกดูกันได้นะครับที่ AIS Shop นะครับที่ Televis หรือว่าช้อปปิ้งออนไลน์นะครับผ่าน AIS Online Store จัดส่งฟรีถึงบ้านแล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆรออยู่อีกเพียบเลยครับ